สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพันล้าน เอาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม เนื้อผิวพายเงิน มาให้ท่านทั้งหลายได้ ชมกัน เป็นพระที่ไม่เป็นที่ยอมรับของเซียนใหญ่ทั้งหลาย แต่ว่าวงการพระตามตลาดพระเครื่องหรือตลาด นัด พระเครื่องเขาเล่นเขาหากันนะครับ ราคาเล่นหาก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น ขึ้นอยู่ตามสภาพพระและราคาต่อรองกันเองนะครับ คำว่าพายเงินนี้มาได้ยังไงครับ ก็คือดูตาม ผิวพระ ครับ เชื่อกันว่าหลายท่านคงจะผ่านตามาบ้างแล้ว แต่บางคนที่ เขามาเล่นพระหลวงพ่อเงินใหม่ๆ ยังอาจจะไม่รู้จักกัน ดังนั้น ดูและศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม ผิวพายเงิน เรียกกันตามกระแสโลหะหรือผิวพระเป็นสำคัญ บางคนบอกว่าพระบางองค์ ได้ลงหน้าเงินไว้ พอนานๆไปแล้วผิวพระหลุดไปทำให้พระเกิดคราบพายเงิน แต่บางคน ก็บอกว่า พระเมื่อมีอายุมากๆขึ้นไปก็จะเกิดคราบสนิมพระ ทำให้เกิดพายเงินเกิดขึ้นกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน หรือพระที่มีอายุเก่า เช่น พระที่ผมเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ชม และได้ศึกษาร่วมกันกับผมจุนพลานในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม รูปหล่อหลวงพ่อเงินก็ยังคงได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหาทั้งเก่าและใหม่ แสดงให้เห็นว่าผู้คนยังเลื่อมใส ในตัวหลวงพ่อเงิน เพราะพระของหลวงพ่อเงินล้วนมีประสบการณ์และเด่นด้านคงกระพันชาตรี มหาอุดและมีโชคลาภตามนามมงคลของหลวงพ่อเงิน เด่นตามนามมงคลและเด่นด้านพุทธคุณ หลวงพ่อเงินพุทธโชติแห่งวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรกันนะครับ ว่าผิวพระที่เขาเลือกพายเงินเป็นยังไงครับ ดูนะครับกระจายไปทั่วองค์นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ขึ้นตาม องค์พระของหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นคำเรียกที่มาที่ไปของคำว่า พายเงินนะครับ เกิดจาก อะไร ท่านทั้งหลายลอง คิดตามผมนะครับ จะเกิดจาก พระที่เขา ลง หน้าเงินไว้ หรือว่าพระที่มีอายุเก่าจนให้เกิด คราบสนิมเป็นพายเงินแบบนี้นะครับ พระองค์นี้มีเนื้อผิวขรุขระ แต่ว่ามี กระแสของเงินกระจายทั่วองค์นะครับ เป็นพระที่เป็นธรรมชาติและสวยงาม ตามเอกลักษณ์ของพระองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นองค์ครูองค์หนึ่ง ที่ หลายๆคนยังอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่บาง ท่านหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นพบเจอตามตลาดนัด พระหรือ วงการ ตลาดพระเครื่องมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้านและสวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูตาปากจมูกและคางเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตามแบบฉบับของพระพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อผิวตึง คราบสนิมเงินเต็มองค์นะครับ กระจายไปทั่วองค์นะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ พระองค์นี้นี่คือเขาเรียกว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพายเงินนะครับ เกิดกระแสเงินเต็ม ทั่วองค์พระนะครับ เนื้อหาและผิวขรุขระนะครับ เป็น ธรรมชาติตามแบบของพระรูปหล่อนะครับ เศียรก็ใหญ่ เป็นเอกลักษณ์นะครับ จัดว่าเป็นพระที่แกะพิมพ์ทรงได้สวยงามอีก องค์หนึ่งนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ฐานสูงนะครับ เป็นพระที่วงการพระ เครื่องหรือสมาคมใหญ่ๆไม่ยอมรับนะครับ แต่ว่าวงการพระตามตลาดพระเครื่องหรือตลาดนัดพระเครื่องเขาเล่นเขาหากันนะครับ แสดงให้เห็นว่า วงการพระมีหลายกลุ่ม มีทั้งพุทธพาณิชย์ และ มีทั้งสายอนุรักษ์นะครับ ดังนั้น เราต้อง เอาตัวเราเองเป็นหลักนะครับ ต้องเชื่อมั่นในตัวเราเอง ศึกษาพระ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ศึกษาพระ ต้องศึกษาให้ครบทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนทางไหนและด้านไหนนะครับ และที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันนะครับ ดูนะครับ กระแส พายเงินขึ้นเต็มทั่วองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอกแขน ซอก ต่างๆของหลวงพ่อนะครับ เกิดกระแสพายเงินเกิดขึ้น ตามองค์พระนะครับ เป็นพระที่แกะ พิมพ์ทรงได้สวยงามอีก พิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ นี่คือพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม พายเงินนะครับ องค์ที่เขาเรียกเขาหากัน ตามกระแสโลหะนะครับ กระแสเงินกระจายทั่วองค์ของพระนะครับ เส้นจีวรริ้วรอยชัดเจนนะครับ เป็นพระที่ มี รอยรูพุนขรุขระเนื้อผิวนะครับ มีคราบสนิมและซอกต่างๆ เกิดคราบสนิมและก็ พายเงินกระจายไปทั่วนะครับ แสดงให้เห็นว่าเป็นพระที่มีอายุ พอสมควรนะครับ หรือมีอายุเก่าได้ที่นะครับ จึงเกิดคราบสนิม และก็พายเงิน เกิดขึ้นนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ พระแบบนี้ หลายคน เขาเล่นเขาหากันและมีราคาเริ่มสูงขึ้นนะครับ เรามาดู ด้านเศียรหลวงพ่อนะครับ ด้านหลังก็ เป็น ไปตามแบบของพระพิมพ์นิยมของหลวงพ่อนะครับ ก็คือเศียรบาทนะครับ แล้วก็มีใบหูเป็นแท่งยาวลงมาติดกับหัวไหล่นะครับ จีวรชัดเจนนะครับริ้วรอยสวยงาม เพราะเป็น พระที่เป็นรูปหล่อแกะมาจากหุ่นเทียนนะครับ เป็นพระที่สวยงามและชัดเจนอีกองค์หนึ่งและพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่นะครับคราบผิวขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เพราะเป็นพระที่ หล่อมาจากหุ่นเทียนนะครับ เป็นพระที่ได้สัดส่วน สวยงาม อีกองค์หนึ่งนะครับ พระแบบนี้ ถ้าท่านทั้งหลายเจอก็เก็บ บูชาและรักษาได้นะครับ พระแบบนี้เริ่มมีราคาขยับขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นพระที่เขาเก็บกันแบบเงียบๆนะครับ แม้ราคาจะไม่แรงนะครับ อยู่หลักพันถึงหลักหมื่น แต่ว่าต่อไปอนาคต ต้องมีราคาแน่นอนครับ การเล่นกันหา กันในตอนนี้ แต่บางทีก็เริ่มหายากขึ้นแล้วนะครับ พระที่เรียกว่าพายเงินนี่นะครับ จะไม่ค่อยได้พบได้เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูตรงเศียรหลวงพ่อ ชัดเจนนะครับ มีคราบ สนิม และผิวที่ขรุขระสวยงามตามแบบของพระที่ เป็นพระรูปหล่อแกะมาจากหุ่นเทียนนะครับ เป็นเอกลักษณ์แทบทุกองค์นะครับ พระที่หลวงพ่อเงิน พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ นี่คือ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่เขาเรียกว่าพระ หลวงพ่อเงินพายเงินนะครับ สวยงามนะครับ แบบ เดิมๆนะครับ ได้สัดส่วนแกะพิมพ์ออกมาได้สวยอีกพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ แต่เซียนรุ่นเก่า เขาก็เรียกพิมพ์นิยมว่าพิมพ์ทรงแปะยิ้มนะครับ บางคนก็เรียกแปะยิ้มใหญ่ แปะยิ้มเล็กนะครับ เพราะใบหน้าของท่านและมุมปากของท่านจะยิ้มนะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าแป๊ะยิ้มที่เซียนรุ่นเก่าเขาเรียกหากันนะครับ นี่คือพระของหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อผิวพายเงินนะครับ ครับเรามาดูองค์ที่สองกันนะครับ อันนี้คือพายเงินอีกองค์หนึ่งนะครับ กระจายทั่วองค์เลยนะครับ องค์นี้จะเป็นกระแสโลหะ หรือพายเงินเยอะกว่าองค์ที่หนึ่งนะครับ คราบผิวและพิมพ์ทรงจะต่างกับองค์แรกไปสักนิดหนึ่งนะครับ ดูที่เปลือกตาขององค์นี้จะต่างกับองค์แรกนะครับ แต่ว่าองค์นี้กระแสโลหะหรือพายเงินกระจายไปทั่วองค์นะครับ มากกว่าองค์แรกนะครับ ดูพระที่มีคราบสนิมเต็มคราบเบ้านะครับ และก็กระแสเงินกระจายไปทั่วองค์ เป็นพระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม ผิวพายเงินองค์ที่สองนะครับ ดูรวมๆแล้วก็เป็นพระที่สวยงามนะครับ เรามาดูซอกแขนพระมีสนิมคราบสนิมนะครับ กระจายไปทั่วองค์ และก็มีพายเงินเกิดขึ้นนะครับ กระจายไปทั่วองค์เหมือนกัน จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าพายเงินนะครับ ที่เขาเรียกหากันตามกระแสโลหะของหลวงพ่อเงินนะครับ ราคาเล่นหาก็ต้องขึ้นอยู่กับพายเงินนะครับ ถ้าอย่างนี้องค์นี้ก็เล่นกันหลายพันอยู่นะครับ เพราะเป็นพระที่มีกระแสโลหะหรือพายเงินกระจายทุกองค์นะครับ สวยกว่าองค์แรกนะครับ เป็นพระที่เป็นรูปหล่อนะครับ จึงมีเนื้อเกินเกิดขึ้น ผิวพรรณเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะครับ สวยงามแบบเฉพาะองค์ในแต่ละองค์นะครับ ที่แกะออกมานะครับ ดูฐานด้านล่างนะครับ ก็จะมีคราบสนิมเกิดขึ้นนะครับ และกระแสเงินกระจายทั่วองค์นะครับ แสดงให้เห็นพระที่ว่ามีความสวยงามชัดเจนของพายเงินที่เกิดขึ้นนะครับ พระทุกองค์จะมีคราบสนิมและคราบพายเงินไม่เหมือนกันนะครับ มีมากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่องค์นะครับ แต่องค์นี้จะกระจายไปทั่วองค์นะครับ จะมีมากขึ้นนิดหนึ่งและมีกระแสโลหะที่สวยงามนะครับ แต่ก็ยังคงให้เห็นถึงเนื้อทองเหลืองเดิมๆเก่าๆของท่านอยู่นะครับ แม้จะมีคราบกระแสโลหะอื่นมาปนและก็มีคราบสนิมนะครับ เกิดขึ้นมาและมีเนื้อเกินเกิดขึ้นมานะครับ นะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ นี่คือ ใบหน้า หูตาปากของหลวงพ่อนะครับ องค์นี้จะมีตำหนิ อยู่สังเกตกันเห็นไหมครับว่ามีตำหนิตรงไหนก็คือเปลือกตาครับ ด้านขวามือของเรานี่นะครับ จะเล็กนะครับ ด้านซ้ายมือของเราจะใหญ่นะครับ นี่คือเป็นตำหนิของพระนะครับ ดังนั้น ก็ พระที่แกะ จากหุ่นเทียน จะไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ ดูไหมครับ เนี่ยครับมีการเกิดการผิดพลาดเป็นตำหนิที่เกิดขึ้นมา แต่รวมๆแล้ว ที่สำคัญก็คือจมูกครับจะใหญ่เหมือนกันแทบทุกองค์นะครับ หูก็จะเป็นแท่งยาวลงมาติดกระไหลนี่คือจุดสำคัญนะครับ แต่บางองค์ก็จะผิดเพี้ยนต่างกันไปบ้างนะครับ นี่คือ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ผิวพายเงินนะครับ หรือว่าอีกอย่างเขาเรียกแก่เงินนะครับ เขาเรียกตามกระแสโลหะ ที่กระจายไปทั่วองค์ของหลวงพ่อเงินนะครับ พระแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้เริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ถ้ามีก็เล่นกันเริ่ม ราคาแพงขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาดูด้านหลังของหลวงพ่อนะครับ นี่คือด้านหลังของหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม เนื้อพายเงินนะครับ ดูนะครับ เป็นพระที่มีฐานสูงนะครับ ก็ยังคงมีคราบสนิมและก็กระแสเงิน กระจายทั่วองค์พระนะครับ ดูและสังเกตให้ดีนะครับ คาดว่าหลายคนหลายท่านที่เป็นเซียน รุ่นก่อนเขาก็ยังเล่นยังหาดูกันง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่สนใจ พระของหลวงพ่อเงิน ใหม่ๆ อาจจะยังดูไม่เป็นนะครับ ยังศึกษาไม่ถึงนะครับ นี่คือพระ หลวงพ่อเงิน พายเงินนะครับ ที่เขาเรียกเขาหากันนะครับ เขาเรียกกันตามกระแสโลหะนะครับ ดูซอกมุมนี้นะครับ ก็จะเกิดคราบ กระแสโลหะ หรือพายเงินกระจายไปทั่วองค์หลวงพ่อนะครับ และมีคราบสนิม ที่เกิดจากการใช้งานมานะครับ แสดงให้ถึงว่าเป็นพระที่มีอายุนะครับ เก่าได้ที่ เนื้อผิวตึงและก็มีรอยขรุขระเนื้อเกินเกิดขึ้นนะครับ ตามแบบฉบับของพระที่เป็นพระรูปหล่อนะครับ ครับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ จะมีเนื้อเกินมีคราบสนิมและคราบจีวรที่ชัดเจนนะครับ สวยงาม แบบเฉพาะองค์ของท่านนะครับ พระแบบนี้รูปหล่อแบบนี้ถ้าท่านทั้งหลายเจอก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ นี่คือ พระที่เขาเรียกว่าเป็นพระรูปหล่อพายเงิน ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ถือว่าเป็นพระที่เขาเล่นเขาหากันอยู่นะครับ แม้ว่าราคาเล่นหากันตอนนี้ยังไม่ถึงหลักล้านแต่ว่าอนาคต ราคาต้องขยับขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ ต้องดูที่กระแสโลหะหรือพายเงินเป็นหลักนะครับ ราคา ขึ้นอยู่ที่กระแสเงินนะครับถ้าองค์ไหนกระแสเงินกระจายทั่วองค์หรือเต็มองค์ก็จะมีราคาสูงขึ้น ตามความสวยความงามของพระนะครับ นี่คือด้านหลังของพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม พายเงินนะครับ มีคราบสนิมกระจายทั่วองค์นะครับ และพายเงินก็เต็มองค์ เศียรของหลวงพ่อก็เป็นเศียรใหญ่คล้ายๆกับ เศียรบาทนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับต้องเป็นเศียรบาท กันแทบทุกองค์นะครับดูนะครับนี่ที่มาที่ไปของคำว่าเศียรบาทนะครับเศียรต้องใหญ่ หูเป็นแท่งยาวติดถึงกับหัวไหล่เลยนะครับ เส้นจีวรริ้วรอยคมชัดนะครับคมชัดลึก และก็ มีคราบสนิม มีผิวที่ตึงและขรุขระนะครับ แสดงให้เห็นพระที่มีอายุนะครับ ผ่านกาลเวลามาถึงให้เกิดคราบสนิมคราบโลหะที่เกิดขึ้นเป็นพายเงินแบบนี้นะครับ ท่านทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้แล้วท่านคิดกันยังไงครับ ว่าคราบสนิมเกิดขึ้นได้มาอย่างไรครับ คราบสนิมที่เป็นพายเงินเนี่ยนะครับ ดูนะครับ ใต้ฐานก็เป็นรอยผิวที่ขรุขระนะครับมีคราบสนิม และก็ยังมีคราบทองเหลืองเดิมๆของท่านติดอยู่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระ เดิมๆผิวเดิมๆของท่านนะครับนี่คือคราบสนิมและก็พายเงินกระจายทั่วองค์นะครับ เส้น ฐานก็ลึกนะครับ จีวรก็คมชัดลึกนะครับ เป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของพระที่ หล่อจากหุ่นเทียนนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ หุ่นเทียนตัดช่อมานะครับใต้ฐาน ก็ยังมีกระแสและ คราบสนิมติดมากับองค์พระนะครับ นี่คือพลายเงินนะครับ สวยงามนะครับ เป็นพระที่ตัดช่อและก็แต่งตะไบนะครับ นี่คือฐานและช่อที่เขาตัดและแต่งตะไบมานะครับ เดี๋ยวดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะครับ นี่นะครับ รอยตะไบเนื้อโลหะนะครับ ก็ยังมีกระแสของสนิม และก็คราบเหงื่อคราบไคลเข้าไปติดนะครับ เป็นกระแสโลหะที่เป็นพลายเงินนะครับ แสดงให้เห็นว่ากระแสพลายเงินที่เขาเรียกเขาหาตามลักษณะของพระนี่นะครับ มีความเก่าและมีอายุนะครับ นี่นะครับ ใต้ฐาน มีผิวที่ขรุขระนะครับ แต่ก็ยังตึงนะครับ เนื้อตึง เป็นเอกลักษณ์ของพระที่เป็นรูปหล่อนะครับ มีรอยตะไบแต่งเดิมๆนะครับ พระที่สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเอกลักษณ์ประจำองค์นั้นๆนะครับ ดูนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมุมหนึ่งก็จะมีรอยตะไบการแต่งและคราบสนิม คราบเหงื่อไคลที่ใช้งานไปนะครับ เป็นพระที่มีความเก่าและสวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ดูนะครับ ผิวพระเนื้อพระของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยม วันนี้ผมจุนพันล้านเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ศึกษาและร่วมดูกับผมนะครับ เรียนรู้ว่าพระหลวงพ่อเงินเนื้อพลายเงินเป็นยังไงนะครับ นี่คือพระหลวงพ่อเงินเนื้อพลายเงินนะครับ เป็นพิมพ์นิยมทั้งคู่นะครับ ทั้งสององค์ที่ผมได้เอามาให้ท่านได้ชมนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจในพระของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากผมจุนพันล้านนะครับ ขอบคุณครับทุกท่าน ขอบคุณครับ